จ้าดา นี่
โอ้โห
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะผมจะบอกเลยว่าเทปนี้เนี่ยนะครับผมคึกเป็นพิเศษเพราะผมรอมานานละผมรอมาร่วมปี
รถ รู้ไหมรถใหม่รถป้าของ daddy มาแล้ว
โอ
รถ้ เป็นสไตล์ใหม่มาก
เป็นสไตล์ใหม่มากนะคะมันเป็นสไตล์ใหม่มาก
โอ้ และทุกอย่างที่ผมเก็บสะสมมาเนี่ยมาครบแล้วทุกคนถึงเวลาแล้วที่เราจะเปิดโรงรถในฝันของผมแบบจริงๆสักทีแต่ผมบอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยพิเศษคือลูกผมเนี่ย คุณคุณคิดว่าผม influence ลูกไหมหรือว่าเขาชอบด้วยตัวเขาเอง
รู้ไหม
Influ ค่ะ
เหรอถามเขาดูมิก้าครับมิก้ามิก้าชอบรถมากไหมครับ
อินฟลูเอนเซอร์
มิก็ชอบรถคุณป้าของ daddy คะ
แล้วคันอื่นๆชอบไหมครับ
เอิมชอบแค่สองคันคะ
เอ้า
เออ เฟอร์รารี่สีแดงคะ
โอ
หนูชอบคันเก่าเก่าแล้วก็ชอบคันใหม่ๆชอบทุก้คัน
้ โอ โอ้นั่นแหละแต่ที่จะบอกเนี่ยก็คือว่าเขาสองคนเนี่ยรู้เลยว่ากุญแจรถอันไหนสำหรับรถคันไหน และไม่พอรู้ด้วยว่าคันนี้ต้องสตาร์ทรถยังไง
เออเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่าว่าลูกๆเนี่ยเขาจะรู้มากน้อยแค่ไหนอ่า let's go ไหมคะ
Let's go!
โอ้โห ถึงแล้ว
แสด
นี
งนี่
มาเริ่มที่คันแรกกันเลยทุกคน
มาเริ่ม ไม่ได้เริ่มที่คันแรกเริ่มที่โซนแรกดีกว่าเพราะว่า
โซนแรก
โซนด้านซ้ายเนี่ยมันคืออะไรอะมิก้า
พอช พอช
แล้วทำไมมันต้องอยู่ในนี้
เพราะว่ามันมีฝุ่น
อ๋อมันไม่เชิงแบบนั้นผมอธิบายให้ที่ผมต้องใส่คาคูนเนี่ยสามคันเนี้ยเพราะว่ารถเดี๋ยวนี้สมัยใหม่มันจะมีสติ๊กเกอร์ที่แบบกันรอยกันเฉี่ยวกันอะไรก็ก็ตามอะไรอย่างเงี้ยแต่รถที่เป็นคลาสสิกสามคันนี้ผมไม่ได้ติดเลยผมเอาไปทำลงแว็กซ์ซึ่งคราวนี้เนี่ยลงรถเนี่ยเราไม่ได้ติดแอร์ทุกคนเพราะว่าด้วยพื้นที่ที่มันใหญ่มากถ้าติดแอร์เนี่ย
เพราะมีฝุ่นนะคะ เขาเรียกว่ากึ่งเปิดกึ่งปิดเนาะเพราะว่า
ไม่ไหวนะค่าไฟอ่ะเป็นพัดลมเอาถ้าเราเข้ามาเราก็เปิดได้แต่เราจะมีตะแกรงเนี่ยคอยกันพวกสิ่งสกปรกชิ้นใหญ่แต่ชิ้นเล็กที่เป็นฝุ่นเนี่ยมันก็เข้ามาได้ถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆเห็นไหมข้างบนเนี้ยเป็นฝุ่นหมดเลย
ฝุ่นเต็มเลย
ใช่ เราก็เลยต้องใส่อันนี้ไว้เพื่อที่จะกันฝุ่นและไม่ได้กันฝุ่นอย่างเดียวกันชื้นด้วยนะฮะผมโชคดีรุ่นพี่ผมให้มาสามอันเลยบอกป้อมมึงเอาไปใช้เลยที่บ้านพี่เขาไม่ได้ใช้
การทำงานของมันคือเสียบเสียบปลั๊กไว้
เสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊กบ้านเสียบปลั๊กบ้านเขาบอกว่าไม่กินไฟเพราะมันเป็นพัดลมตัวเล็กๆแค่ตัวเดียว
เสียบปลั๊กตรงนั้นได้ ใช่มาที่รถคันนี้แล้วกันนะครับผมคันนี้ก็คือ Porsche เก้าหกสี่ Carrera ทู คันนี้เนี่ยผม restore มาจบเรียบร้อยแล้วนะฮะช่วงล่างแน่นมากเพื่อนมาขับเพื่อนบอกโหมันได้ขนาดนี้เลยเหรอบอก ใช่เพื่อนมันได้ขนาดนั้นเลย เราเจอคนที่ใช่ที่เป็นช่างที่ไปแล้วจบแล้วก็ทำดีมากในราคาที่ย่อมเยาเก็บสะสมไว้เพราะว่าราคาขึ้นนี่ราคาขึ้นนะพี่แก้วตอนนั้นผมซื้อมาเท่าไหร่นะคันนี้หกแปดป่ะหรือเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
เจ็ด
ตอนนี้เก้ากว่า เก้ากว่านี่คือการลงทุนของผมทุกคน
อย่าพูดว่ามันกำไรถ้าเรายังไม่ได้เงินมานะคะจำไว้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเล่นของเล่นนาฬิการถอะไรก็แล้วแต่อย่าพูดว่ากำไรถ้ายังไม่เคยได้เงินจากมันมานะคะแต่ถ้าใครซื้อมาขายไปได้กำไรโอเคคุณได้กำไรแต่คุณพ่อเนี่ยยังไม่เคยได้กำไรจากอะไรเลย
ไม่เพราะว่าอะไรไหมอยากได้กำไรมากกว่านี้
นี่ นี
เก็บไว้ก่อนเพื่อให้ราคาไปกว่านี้เราค่อยปล่อยปล่อยให้ถูกจังหวะหน่อยตอนนี้ยังไม่ได้ร้อนเงินมาต่อที่คันนี้
่ นี่
คันนี้ก็เป็นคันที่เก่ากว่าเดิมอีกนะฮะมันไม่ใช่แบบว่ารถที่แบบว่าเห็นตามท้องถนนทั่วไปแต่นี่คือ Porsche เก้าสามศูนย์ Turbo Targa นะครับสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาเปิดเป็นไฟฟ้าหมดแล้วกดปุ่มปุ๊บมันเปิดเองแต่ Targa เนี่ยจะเปิดหลังคาแค่เฉพาะตรงกลางไม่เปิดทั้งประทุนเปิดมือครับแต่เปิดง่ายคือจริงๆแล้วเนี่ย
เบาะมาจากโรงงานด้วยนะที่เป็นแบบสีแดงอ่ะ
เอ่อ ไม่ทุกอย่างเนี่ย
อ้าว
original หมดเลย
อ๋อแล้วก็ไม่คิดว่าฉันพูดผิด
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เบาะ
ไม่ใช่แค่เบาะอย่างเดียวทุกอย่าง original โรงงาน
ใช่ อันนี้ก็ได้บุญมาจากรุ่นพี่ของผมนะครับที่เขายอมปล่อยผมเมืองไทยเหมือนจะมีแค่สี่คันเองนะแล้วก็ในโลกเนี่ยขับขวาผมจำไม่ได้ว่าน่าจะมีประมาณสามสิบคันในโลกคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเก็บนานๆราคาขึ้นอีกตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าราคาใกล้ๆยี่สิบละ
ว้าว
คันนี้
ว้าว
ใช่แต่เราต้องเกินยี่สิบเด้ถ้าเกิดมีใครสนใจติดต่อผมมาได้ครับ
นี
เพราะว่าถ้าเกิดผมไม่ขายเมียผมก็จะพูดอยู่นั่นว่ามันไม่ใช่กำไร
่ ไม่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 ได้อยากให้ขายเลยจริงๆไม่อยากให้ขาย้
โอ อ่ะมาต่อที่คันนี้ Porsche คันที่สามก็คือ Porsche เก้าเก้าสาม แต่คันนี้พิเศษมากๆก็คือชุดแต่งของเขาทั้งหมดเนี่ยนะครับผมคนญี่ปุ่นทำทำมือด้วยนะคนนี้ชื่อนากาอิซังผมเนี่ยได้ให้นากาอิซังเนี่ยเซ็นให้เซ็นในรถแล้วก็เซ็นใต้นี้ด้วยเพราะว่าในรถเนี่ยเผื่อมันลอกอย่างน้อยอ่ะเรายังมีอีกอันหนึ่งไว้
อันนี้น่าจะเป็นคันแรกที่เป็นแบบ Porsche Vintage ที่พี่ป๊อกเก็บเลย
อ๋อใช่คันนี้ซื้อต่อจากเพื่อนของผมเพื่อนผมมาขายบอกเฮ้ย
คันที่เข้าสู่วงการ
เอาไหม เออ
น่ารัก
ตอนนั้นรู้สึกก็ได้มาเจ็ดผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาขายกันอยู่เท่าไหร่ Porsche เก้าเก้าสามในนี้ขายแปดล้านเก้าอ่ะ
อืม
ถ้าแต่งก็บวกไปพี่ว่าก็มีสิบป่ะ
อืม
อ่ะตีสิบแล้วกันตีสิบก็กำไรอีกนะฮะนี่เห็นไหมเห็นไหมผมเล่นแต่ละคัน่กำไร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 
เน
นี่นี่นี่
กำไรกำไรกำไรเออมาต่อที่โซนนี้
โซนโซนนี้ด้วยไหมฮะอันนี้นับไหม
อันนี้ไม่นับครับไม่นับอันนี้อันนี้นับไหมคะ
อันนี้นับไหม
อ๋อ
นับค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นโซนมอเตอร์ไซค์ของผมและมาร์กี้นะครับผมคันนี้ครับ Deluxe สิบสามปีสิบสามแต่เราทำ Chicano คันนี้ก็คือแบบว่าจัดเต็มส่วนคันนี้ก็เป็นคันใหม่ที่ได้มาล่าสุด Lowrider เอส ที นะครับผมเป็นคันที่ต้องบอกเลยว่ารักมากชอบมากดีมากเราไปออกทริปมาแล้วผมรู้เลยว่าทำไมแต่ละคนเขาไม่บ่นเลย
คนนั่งข้างหลังได้ด้วย
นั่งได้นั่นแหละแต่เดี๋ยวต้องขึ้น่มาข้างบนอ่ะฮะอ่ะฮะแล้วพิงเลยพิงอ่ะฮะนี่เป็นไงคะ
นี อ่าแล้วพิงสบายไหมคะ เอ๊ะ นี่พิงสบายไหมคะ
นี่
จะบอกว่าคันนี้ใครจะไปรู้ถ้าฉันเก็บอีก ยี่สิบสามสิบ ปี คันนี้อาจจะกำไรเหมือนที่พี่ป๋องบอกก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นเวสป้าจัสตินบีเบอร์นะพ่อ และจัสติน ระวังนะลูก เดี๋ยวมันจะราคาตก ใครจะไปรู้ Who knows คันนี้อาจจะ ยี่สิบ ล้านในอนาคต สามสิบ ปีข้างหน้า one million dollar อ่าฮ่าเห็นไหมเห็นไหม
ถ้าไม่ขายเราก็ไม่นับหรอกนะ
ใช่ เพราะเราต้องเก็บก่อนไง เราต้องดูแลเขาอย่างดีแล้วตอนเนี้ย แต่อันเนี้ยดำเพราะว่าเกี้ยวกับอาร์มขับไปโรงเรียนวันนั้นไง
โอ้โห โอ้โหเกี้ยว
อ่ะเกี้ยว อีก สามสิบ ปีข้างหน้าถ้าฉันไปขายแล้วเขาบอกว่า โอ้ this is B condition เพราะว่ายางตรงเนี้ยมันเลอะไปแล้ว ฉันจะโทรหาแกเลยนะ
แล้วให้เกี้ยว
เกี้ยว ราคาตกไป สิบ ล้าน
มิย่าเราต้องเรียกมิก้าตามมาแล้ว เพราะว่าจะต้องใช้ตัวช่วยมีก้า มีญ่าช่วยรีวิวละ เปิดตัวนักรีวิวมือหนึ่ง
แทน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 โอ้ยเกือบแล้ว
แทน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  เอ้ยเอ้ยผมได้ข่าวมาว่าคุณเนี่ยเป็นบุคคลที่คลั่งไคล้รถมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้างั้นผมขอทำการทดสอบว่าคุณเนี่ยเป็นตัวจริงหรือเปล่า
รู้จริง เรานะจะมีกุญแจ
กุญแจอยู่ในนี้นะครับทั้งหมด
ทั้งหมด หกดอก เราจะเลือกชี้รถแล้วให้คุณหยิบว่ารถคันนี้กุญแจคันไหน
โอเคแล้วไม่พอตัวจริงจะต้องรู้ด้วยว่าสตาร์ทที่ไหนยังไง
คันแรกที่จะให้หยิบก็คือ
เฟอร์รารี่สี่ห้าแปดสีขาวครับ
เฟอร์รารี่สีขาว โอ้โห ไม่คิดเลยเหรอ
โอ
เป้ล่าลองไปกดดูซิว่า
อ่ะไปไป
ไหมเปิดได้หรือเปล่าอ้าถูกต้อง
เชิญครับเชิญครับคุณสามารถเข้าไปนั่งได้ครับโอ้โหฝันเป็นจริงแล้วได้นั่งครั้งแรกเลยเนี่ยโอ้โหอ่ะกุญแจเนี่ยต้องไปตรงไหนครับนี่โอเคไม่ต้องเสียบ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 แล้วพอเสียบแล้วเนี่ยเราสตาร์ทต้องกดตรงไหนครับ
วันนี้ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวให้หนูคันดัดไปให้หนู
โอเคปิดปิดดู
อ่า
นี่อ่ะคืนมาครับ
เอากุญแจเก็บไปตอนนี้ปัจจุบันราคาเท่าไหร่
ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบ
ครับคราวนี้ซื้อต่อจากเพื่อนจริงๆซื้อต่อนี่ต่อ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 หมดเลยเมียค่ะ now it's your turn ช่วยหยิบกุญแจ Lamborghini สีเขียว Huracan ค่ะ
อ่าใช่หรือเปล่า
ใช่
ลองเอาไปกดดูสิคะ
อันไหนอันนี้
ลองกดดูค่ะ
โอ้โหอ่ะเชิญค่ะค่อยๆนะคะขึ้นนะครับห้ามสตาร์ทนะครับนี่นี่ลูกสาวสตาร์ทตรงไหนคะ
ตรงนี้
ถูกต้องค่ะ
ตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามีก้าเป็นคนบอก ใช่อันนี้ อันนี้ อันนี้ไปแรงเบาก็ได้ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
คันนี้มันพิเศษยังไงอะคะ
หลังคามันปิดเปิดได้
โอ้ โอเค คันนี้
รวมแต่งนะ
ยี่สิบแปด
ฮะ
ราคาเต็ม รถคุณแพงมาก คุณไม่รู้เหรอ
ยี่สิบแปด
Yes
ฮะ
yes เนี่ย หลอกให้สามีซื้อยังไม่รู้ทำมันฮะฮะฮะโอ้ฮะ
ไม่แต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นเริ่มต้นยี่สิบหรือสิบแปดจุดเก้านะ
โฮ ยี่สิบกว่าจ้ะเยอะมาก
แต่เราอะไม่ได้เป็นคนกดว่าจะเอาอันนู้นจะเอาอันนี้เราให้พี่ป๊อกเป็นคนกดอันเดียวที่เรากดเลือกคือสีอย่าง
สีก็เกือบสามล้านแล้วทุกคน สีพิเศษที่มาร์กี้อยากจะได้ ซึ่งขายผมก็ไม่รู้ว่าราคาจะเป็นไงด้วยซ้ำรุ่นนี้ ในเมืองไทยมีค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันมีเยอะแล้วมันไม่ค่อย rare เขาชอบของไม่ rare แต่อยากจะ rare ด้วยสี สีที่เกือบสามล้านซึ่งไม่รู้จะขายยังไงด้วยซ้ำตอนขาย
ใช่ คือจะบอกว่าไอ้แรๆของเขาอะได้ขับปีละเท่าไหร่อะ
อืม
เนี่ยขับ
คันนี้ใช้ไปเท่าไหร่
ไม่แต่มันต้องคิดไงต้องให้คนมาดูจะจะดับไม่ดับจะดับคันนี้ยังไงก็ไม่ดับ
ไม่ดับ นี่ทำมาดีทุกคันแล้วไม่ดับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวถ้าดับนะฉันจะถ่ายลง ไอ จี ให้ดู
รถรถตู้นี่นับไหมราคาค่อย
รถตู้ก็ไม่ถูกนะซื้อมาสองล้านแปด
คราวนี้มาที่คันนี้ครับ คันนี้เป็นรถที่ซื้อให้คุณพ่อแต่คุณพ่อไม่ใช้บอกว่าเอาไปใช้หน่อยนี่ก็ครับ รถคันนี้คือรถอะไรครับ
เอสตามาตินครับ
โอ้โห
เอสตามาติน
โอ้โห อ่ะเชิญครับ เชิญครับ
เปิดยังไงอ่ะปันเนี้ยประตูอ่ะประตูอย่างเงี้ยมันเปิดไงอ่ะคะ
โอ้ยคันนี้เนี่ย
สตาร์ทกูนี้แล้วก็ปี๊บปี๊บกูนี้ค่ะ
อ๋อ สตาร์ทตรงไหนนะครับ
กูนี้แล้วก็ตอนไปกูนี้ถอยหลังกูนี้
ตัว R คืออะไรครับ
ถอยหลัง
อ๋อ แล้วถ้าจะไปตัวอะไรครับ
ตัวดี
อ๋อ สุดยอดมากเลยครับ
ปี๊บปี๊บกูนี้
ปิ้นปีนโอ้โหคุณเชี่ยวชาญมากเลยครับขอบคุณครับ
ไม่ใกล้จะมองนะ หนึ่งสอง
เอาจริงนะทุกคนตั้งแต่ใช้มาไม่เคยเห็น ดี บี เอ็กซ์ วิ่งในกรุงเทพเลยอะถ้ามันไม่มีเนี่ย อีกหน่อยเนี่ยแรนะ มาต่อที่รถคันแรกที่ผมซื้อเองเลย เนี่ยครับ นี่รถอะไรครับ ไม่ใช่หรอ
เบนจี้ค่ะ
โอเคกุญแจไหนคะ
โอ้ย ร้อนร้อนลงรถไม่มีแอร์ก็จะเหงื่อแตกกันหน่อยนะลูกสภาพก็คือซาวน่ามาก
โอ้โห มันต้อง มันต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระจัวกระจัวกระจัวปิดดิปิดดิปิดเนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเออปัดทีเดียวมันเข้าไปในรถปัดแต่
เฮ้ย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  ตัว ใคร
ป๊อกปัดป๊อกปัดเลย
เอารถเราอะปัดเลย
เอารองเท้าป๊อกปัดเลย
เนี่ยเอารองถอดรองเท้า
ไม่เอา
เอาเอารองเท้าไอเอารองเท้าไอ
ไม่เอา ไม่เอา
มันรถอยู่ตัวนิดเดียวเอง
มันสกปรก
เฮ้ย
อยู่อย่าให้มันตายนะ
อ้าวเลือกอ่ะอย่าให้มันตายกันอยู่ทำเองใช่ไหมล่ะเฮ้ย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 อยู่ไหนอะ
เอ้ย ไม่ได้ถ้าปัดไปเดี๋ยวมันไปเข้ารถคันอื่นนะ
ตบปะล่ะ
ไม่เอา
อ้าวจะเอายังไง
อ่ะ เมียขา เมีย ไปแล้วลูก
เนี่ย ดู
เมียมา
ดู ดูทุกคน
โอเค มาต่อที่คันนี้ครับผม คันนี้เนี่ย สตาร์ทตรงไหนครับเมีย มา
ถ้าเสียงนี้ไม่อยากให้ดังก็กดตรงนี้ ถ้าเสียงดังกดตรงนี้
อ๋อโอเค
แต่ว่าถ้า
โอเคคันนี้เนี่ยตอนนี้ซื้อมาตอนที่เราเป็นแฟนกันแรกๆไปซื้อคันนี้ไม่มีให้ดูของจริงนะทุกคนผมเห็นที่เมืองนอกแล้วก็ผมเห็นตามมิวสิกวิดีโอของแรปเปอร์เมืองนอก
นี่
ผมแบบเฮ้ยเอาเอาสามห้าศูนย์ ดี ครับคันนี้แต่คันนี้กำไรนะครับ
นี
กำไรนะครับเพราะว่าอะไรเพราะมันหาไม่ได้แล้วน้อยมากมาต่อคันที่คันต่อไปที่ผมรักมากแล้วผมรู้สึกว่าซื้อมาแล้วคุ้มมากแล้วก็ใช้บ่อยมากนั่นก็คือ
่ เพราะว่ามันน้อย
Lamborghini Urus นะครับผมอันนี้เป็นตัวแรกตอนนี้โหเขามีแบบว่าเยอะไปหมดเลย โอ้โห
นี่ค่ะ
นี่
และอันนี้สตาร์ทตรงไหนคะโชว์ดูค่ะ
สตาร์ทตรงนี้ค่ะ
ตรงไหนนะคะ
ตรงนี้
โอเค อ่ะแล้วปีนปีนตรงไหนคะ
แล้วก็ ปิ๊งปิ๊งตรงนี้
อ่าฮะ
โทรหากันตรงนี้
โอเคค่ะ
ถ้ามีรถคันอื่นเขาปาดหน้าเราเราทำไงคะ
เลี้ยว
อ๋อถ้าเขาปาดหน้าเราก็เลี้ยวหนีเขาใช่ไหม
แล้วก็เลี้ยวกดตรงนี
อื้ มใช่
ไปคันต่อไปคัน
ไปไปคันต่อ
มา
ต่อไป
ไปเลยไปคันต่อไปเลย
มามา มา เรื่องยี่สิบกว่าคันนี้
จากราคาเบสเราแต่งไปอีกประมาณสองล้านกว่าเกือบเกือบสามล้านอะไม่น่าจะกำไร
ยี่สิบห้าประมาณ ยี่สิบห้าอันนี้ผมจะล็อกรถผมแค่เอามือเข้ามาเสียบ
อืม
ล็อกแล้ว
เป็น keyless เอาจริงนะฉันชอบ keyless มากเพราะว่ากุญแจรถที่อยู่ในกระเป๋าฉันหาไม่เจอสักที คุยแล้วคุยอีก
เป็นอะไรอ่ะทำไมหาไม่เจอ ไม่เข้าใจ
ถ้าสมมุติว่าสำหรับผู้หญิงอะแล้วถ้าเขาบอกมีฟังก์ชัน keyless อะอันนี้สำคัญมากเรารู้ว่ากุญแจอยู่ในกระเป๋าเราแล้วเราก็เดินไปปุ๊บเปิดรถได้เลยเลิศจะตาย happy
อ่ะมาคันนี้เป็นคันล่าสุดนะครับซึ่งได้บุญมาคันนี้ผมได้บุญมาผมไปงานที่อิตาลีแล้วคนที่อิตาลีเขาก็บอกว่า do you want one ผมก็หันไปมองมาร์กี้ผมก็แบบว่า
เอาไงดีเอาไงดี
คุณได้ด้วยเหรอ
เอาไงดีเอาไงดีเป็นรถที่เขาต้องเชิญซื้อ invitation only
ใช่แต่คันนี้เนี่ยซื้อมาปุ๊บกำไรเลยทันทีมีคนขอซื้อทันที
ตอนซื้ออ่ะมีสัญญาให้เราเซ็นว่าเราอ่ะห้ามขายต่อภายในกี่ปี
ก็คือเขาต้องเชิญถึงจะได้ซื้อต้องให้เซียนมีก้าหยิบกุญแจมาซิว่าถูกไหม
เชิญให้ซื้อ
โอ้โหใช่ป่ะครับ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวมามิจับให้อันนี้กดเปิดเขาไม่เคยขึ้นข้างหน้านะคันนี้
มา
แล้วจะเปิดยังไง
ทำอย่างนี้
เขาเปิดเป็นแต่ข้างหลังให้เขาโชว์เปิดข้างหลังให้ก็ได้
แต่นี่ทำเงี้ย อ่านี่เปิดนี้ให้นะนี่ก็โชว์เปิดซิว่าประตูข้างหลังเนี่ยเปิดยังไง
ข้างหลัง ดืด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 ดื
อ่าแล้วปกติคุณนั่งตรงไหนครับ
ดเปิดเอง แล้วมีก้าปิดประตูเองได้ไหมครับเพราะมันกว้างอย่างเงี้ยปิดยังไงอะครับ เน่ มี bye bye มี bye bye
ภูมิใจภูมิใจคันนี้นี่สตาร์ทเป็นไหมครับมิก้าตรงไหนนะครับสตาร์ทตรงไหนนะครับอ่าแต่คันนี้ต้องบอกเลยว่าเครื่องของเขาเนี่ยแรงมากเพราะเป็น วี สิบสอง นะฮะเป็นรถที่แพงที่สุดที่เคยซื้อมาเลยเอ่อประมาณสี่สิบห้าครับ คัน รวมแล้วครับ
รวมแล้วเหรอ
รวมแล้วครับ
คือสี่สิบห้าเหรอ ไม่ใช่สี่สิบแปดเหรอ เน่ เนี่ยโกหกเฮียจนจำไม่ได้แล้วว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไหนบ้าง
เพราะ แล้วมาต่อที่คันสุดท้ายที่ได้เข้ามาที่บ้านล่าสุดหลังจากทำมาหนึ่งปีนะครับผมนั่นก็คือ Impala ปี หกสาม คันนี้นะครับผมซึ่งทำมาเยอะมากคือวงกลมนี้จริงๆผมทำไว้เนี่ยตั้งใจเพื่อที่จะเอาคันนี้มาจอดเลยแต่ทำค่อนข้างใหญ่นิดนึงเพราะว่าพัดลมข้างบนเนี่ยมันมันมันต้องสอดคล้องกันมันต้องเหมือนแบบว่า
แต่กำลังดีนะกำลังดี
เท่ากันอะ กำลังดีแต่ stage ต่อไปที่ผมจะทำเนี่ยมาร์กี้บอกว่าต้องเด้งได้ผม
ต้องเด้งได้
ผมก็เลยให้เขาไปศึกษามาก่อนว่าเฮ้ยจะยังไงดีเด้งเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ผมอ่ะอยากขับไปที่ชิดลมแล้วยกยกล้อเลย
เท่านั้น เน่
ผมถามมาร์กี้ว่าอายไหม
อาย
เฮ้ย
คนบ้าเลยขับล้อเอียงไปข้างเงี้ย
เฮ้ยสตาร์ทเครื่องเนี่ยปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาประมาณเบอร์หนึ่งเราจะดันขึ้นสูงสุดเราจะได้ขับได้แบบสบายๆ
เฮ้ย โอ้โห
เน่ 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 นี่จ้านี่จ้านี่จ้า
ขับสบายๆนี่หลังโด่งแล้วฮะหลังโด่งแล้วรอลมข้างหน้านิดหนึ่งปึ้งขึ้นมาถ้างั้นผมเอาลงให้ดูเลยดีกว่า
อันนี้คือแบบเสียงไม่ดังเพราะว่าลมยังไม่แน่นแต่ถ้าลมแน่นๆดิฉันวายกรีดไปแล้วหลายทีเสียงมันแบบฟูแบบโอ้โห อยากรู้ว่าทำไมต้องบอกราคาดิฉันไม่ตรงคะกลัวอะไรเงินก็เงินตัวเองอุปทานหมู่กันอะพวกผู้ชาย
ฮะ จำไม่ได้
นึกออกใช่ปะก็ไม่เคยว่าอะไรเลยเงินก็เงินตัวเองไม่ได้เดือดร้อนใครซะหน่อย
จำไม่ได้
ทำไมถึงต้องแบบมุบมิบมุบมิบ เลิกอุปทานหมู่กันได้แล้วพวกผู้ชายจะซื้ออะไรก็ซื้อกันไปเถอะ
โอเคอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะผมบอกความจริงผมบอกความจริงคันนี้ซื้อมาราคาสามล้านบาททำทั้งหมดเนี่ยอีกสามล้านบาทซึ่งยังทำไม่เสร็จเลยนิดๆหน่อยๆนะครับก็ตีคิดว่าผมว่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดล้านบาท
ไม่ เจ็ดล้านนิด
คันนี้ใช่ซึ่งราคาที่คนอื่นเขาขายเขาขายกันสิบกว่าล้านนะ
ๆนี่
และนี่ก็คือรถทั้งหมดที่ผมมีครับทุกคนอ๋อยังเหลือคันนึงก็คือรถตู้ลูกฮุนไดสีดำอันนั้นซื้อเอาไว้ให้เขาขับไปส่งโรงเรียนของเขาก็ประมาณนี้ตอนนี้ก็หมดตังค์ละ
อืม ไปส่ง คอมพีทั้งหมดไปบวกเลขกันเองติ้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 ง ชิง นี่
ใช่
เออ
มีเงิบอะเอาจริงๆผมมาเงิบแต่กำไรไง
อย่าเรียกว่ากำไรถ้ายังไม่เคยได้เงินจากมัน
อ้าว ไม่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 อย่างน้อยเนี่ยถ้าวันหนึ่งเราอะจำเป็นที่จะต้องใช้เงินขึ้นมา เราขายเราก็ยังได้ตังค์และได้กำไรด้วย
วันหนึ่งแบบอยู่ดีๆแบบยูบอกว่าขายแล้วเขาต้องรู้แน่เลยพี่ป๊อกร้อนเงินละแม่งเอารถออกมาขาย
นั่นน่ะสินะครับก็วันนี้เป็น complete ได้เปิดโรงรถอย่างเป็นทางการพร้อมรถทุกคันที่ผมมีก็ถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากด้วยนะจ๊ะฝากช่องเราด้วยนะครับ
อัปเดตล่าสุด กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่เลย
เดี๋ยวขอไปเรียกเด็กๆกลับบ้านนิดนึงตากแอร์นิดนึงเพราะว่าร้อนมากแล้วนี่หิวน้ำพูดจนคอแห้งไปหมดแล้วจริงๆ
อืม ใช่ร้อนมากเนี่ยพัดลมเอาไม่อยู่เลยนะทุกคน
ไป let's go let's go ไป
ไป
go home
แล้ว อยู่ไหนอยู่นี่นี่เองผมก็หาตั้งนานนะที่รัก
อยู่นี่จ้า ก็บอกแล้วเมื่อกี้นี้ว่ามันร้อนมากและหิวน้ำมากพูดเยอะมากจะบอกว่าตั้งแต่ได้เครื่องกรองน้ำตัวใหม่อันเนี้ยของ
ร้อนมาก
eSpring นะบอกเลยว่าบ้านเราเนี่ยนะทุกคนคือดื่มน้ำเก่งมาก
ถูกต้อง
เราก็เลยกรองแบบใส่ขวดเก็บไว้แบบนี้เลยนะแช่ตู้เย็นๆเลยแหละ
ตั้งแต่เรามีเครื่องกรองน้ำ eSpring เนี่ยช่วยเราเนี่ยประหยัดไปเยอะมากเลยนะ
อืม
ประหยัดกว่าดื่มน้ำขวดนี่ไม่รู้กี่เท่า
จริง ลิตรหนึ่งอ่ะไม่ถึงสองบาทด้วยนะ
ไม่ถึงสองบาททุกคน
เพราะฉะนั้นประหยัดกว่าการซื้อน้ำเป็นขวดขวดนี่คือเยอะมากๆเลย
และค่าไฟอะครับ
เสียบทิ้งไว้แบบนี้ค่าไฟไม่ขึ้นเลยทุกคน
โอ้ลืมไปเลยเกือบลืมไปเลยมีคนคอมเมนต์มาตั้งแต่คลิปที่แล้วตอนเรา unbox อยากจะให้เราพาไปดูเครื่องกรองน้ำ eSpring แบบที่ติดตั้งแบบซ่อน
อ่าแบบใต้ซิงค์
ที่อยู่ใต้ซิงค์อย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไงเพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้ซ่อน
ใช่ มีอีกห้องหนึ่งที่เราติดเครื่องกรองน้ำ eSpring เหมือนกันแต่ซ่อนไว้ใต้ซิงค์แล้วก็มีหัวก๊อกอันสวยหรูหรา
สวยแต่แบบอย่างโชว์เนี่ยทุกคนมองสามารถมองเห็นตรงนี้ครับมันเป็นดีไซน์ที่มินิมอลและสวยงามสามารถวางตรงไหนก็ได้แล้วมันก็เข้ากับตรงนี้ไปเลยอ่ะ
คือตรงนี้เราออกขาวๆแล้วมีอันนี้เป็นเครื่องก็ค่อนข้างที่จะแบบ blend เข้าไปกับตัวชุดเซ็ตของเรา
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราไปห้องนู้นกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เด็กๆกำลังพาร์ตี้อยู่ที่นู้นนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่จ้านี่ก็คืออีกห้องหนึ่งที่เราเลือกติดเครื่องกรองน้ำ eSpring นะจ๊ะ
แต่ว่าห้องนี้นะครับทุกคนเราเลือกที่จะติดเครื่องกรองน้ำ eSpring ไว้ใต้ซิงค์เพราะว่าเราอยากที่จะประหยัดพื้นที่คือห้องนี้มันเป็นห้องปาร์ตี้อะนะอืม
ใช่ ทั้งปาร์ตี้กับเพื่อนๆทั้งแบบลูกๆมาเล่นกงเล่นเกมสนุกสนานกันจะให้เดินกลับไปที่บ้านเพื่อไปเอาน้ำก็กระไรอยู่ลำบากก็ติดตั้งไว้เลย
ลำบาก เราก็เลยนี่เลยซัดไปใต้ซิงค์เลย
และจะบอกว่าที่พิเศษมากๆจริงๆสำหรับตัวเครื่องกรองน้ำ eSpring ก็คือนี่ชุดหัวก๊อกสำหรับติดตั้งเครื่องกรองน้ำใต้ซิงค์นะจ๊ะดู อันนี้คือมันดูดีและมันพรีเมียมมากๆเลยทุกคน
พรีเมียมมาก แล้วเวลาเรากินนะทุกคนเราก็แค่เอามาเติมอย่างนี้ได้เลยเปิดชุบกินได้เลย
แต่สำหรับตัวชุดก๊อกชุดนี้เนี่ยใครอยากได้ก็คือสามารถสั่งซื้อเพิ่มพิเศษเพิ่มจากตัวเครื่องกรองได้นะจ๊ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเปิดโชว์กันดีกว่าว่าเขาติดตั้งกันยังไงนะครับนี่ข้างใต้ซิงค์อย่างนี้นี่พี่แก้วดูนะปุ๊บนี่มันก็แอบตรงนี้เลยเห็นไหมแต่ดีไซน์ของเขามันสวยอยู่แล้วส่วนสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจตัดสินใจซื้อเครื่องกรองน้ำ
อ่านี่เราติดตั้งไว้ตรงนี้ ไม่อะ ได้ต้อง
eSpring นะผมบอกว่าซื้อเลยเพราะว่าคุ้มมากคุณภาพดีอย่างเดียวไม่พอตอนนี้เขารับประกันความพึงพอใจถึง เก้าสิบ วันเลยนะและไม่พอเขายังรับประกันคุณภาพถึง ห้า ปีเต็ม
จะบอกว่าถ้าเครื่องกรองน้ำตัวนี้ไม่ได้ดีจริงๆเนี่ยครอบครัวเราอ่ะไม่ใช้แน่นอนเรามั่นใจว่าน้ำที่เราดื่มจากเครื่องกรองน้ำ eSpring เนี่ยสะอาดและมีคุณภาพแน่นอนเพราะว่าเขามีไส้กรองคาร์บอน eSpring และเทคโนโลยี ยู วี ซี แอล อี ดี ด้วยเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยจ้ะ
เรื่องของสุขภาพครอบครัวเราต้องบอกเลยว่าเรามาอันดับหนึ่งแน่นอนเราใส่ใจเป็นที่หนึ่งเลยแต่การที่เราจะเลือกน้ำดื่มนั้นเนี่ยเราดูแค่ที่กรองอย่างเดียวไม่ได้
อืม
เราต้องเลือกเครื่องกรองน้ำที่มีประสิทธิภาพด้วยนะครับ
และจะบอกว่าตัวเครื่องกรองน้ำ eSpring ตัวนี้เขามีสุดยอดเทคโนโลยีสามารถกรองไมโครพลาสติกได้ด้วยสามารถกรองเชื้อโรคไวรัสและก็แบคทีเรียเพราะฉะนั้นสบายเลยจ้า หิวน้ำเหรอคะคุณแก้วที่สองละ
อ่าผมก็คอแห้งบ้างแล้วผมก็คิดว่าลูกๆก็ควรจะกินด้วยมิก้าครับมิยาขา
ใช่มีก้ามียาค่ะ
กินน้ำถึงเวลากินน้ำแล้วเร็ว
มากดน้ำกดถึงกันหรือเปล่าเนี่ย
หนูถือ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
แก้วแก้วแก้วโอเค
โอ้โห ปีนขึ้นมาแล้วค่ะ
ทางซ้ายครับโอเคครับโอเค
โอ้เปิดแรงเลยนะครับ
เอาเยอะมันได้ไหม
โอ้เอาเยอะเลยเหรอครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกินนะ
เฮ้ยยังไม่ได้เชียร์กันเลยตายแล้วไหม
บ้านเราอะบ้านเราเชียร์เชียร์ก่อนแล้วหนึ่งสองสามเชียร์เชียร์เชียร์นี่ รสชาติดีไหมครับเมีย โอ้โห รสชาตินี่ผมต้องบอกเลยว่าอันดับหนึ่งเพราะผมเนี่ยชอบรสชาติมากๆนี่เด็กๆก็ชอบมิก้าก็ชอบเมียก็ชอบแต่ดีก็ชอบมากแต่มี่ชอบไหมครับ
อร่อยมากเลย
ชอบมากๆเลย
ชอบมากเลยนี่คือเหตุผลเลยที่เราถึงให้เครื่องกรองน้ำ eSpring
ได้อีก
เป็นเครื่องกรองน้ำอันดับหนึ่งในใจของครอบครัวเราเลยครับทุกคน
ขอ daddy คะขอได้อีกได้ไหม
ได้สิคะอามิก้าช่วยน้องครับ
ได้สิคะ นี่เห็นไหมขนาดบ้านเรายังชอบเลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีติดบ้านเอาไว้นะสามารถสั่งซื้อได้ง่ายๆเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอมเวย์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะจ๊ะและตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเขามีโปรโมชั่นดีๆรอทุกคนอยู่เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลย
มันอยู่ในใจอะจริงๆแล้วอะ I'm for real มีแห้งพิเศษเกียวเอาว่าเช็คก็เช็ค Check it out เช็ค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 หน่อยเช็คพุ่งไปมึงก็ไม่ get อะเช็ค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 หน่อยเช็คอาหมวยตัวเล็กต้อง